ที่ข้างบนต้นไม้เขาเรียกว่านกฉับนะคะ สวัสดีตอนเช้าจากออสเตรเลียค่ะ ค่ะหลังจากที่เราซื้อที่ดินใหม่มาได้เกือบจะปีแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มา update ความคืบหน้าล่าสุดว่าไปถึงไหนแล้วค่ะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆที่ดินใหม่ของเรานะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนค่ะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ค่ะอากาศช่วงนี้ก็เริ่มเย็นลงแล้วนะคะ พอเดือนหน้าก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะ ดูฟืนกองเบิ่มเลย เตรียมตัวพร้อมสำหรับหน้าหนาว <laughs> ค่ะในกระท่อมน้อยอ่ะช่วงนี้แฟนก็ทำห้องน้ำใหม่ค่ะ แต่ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ตอนนี้แกกำลังทำมาที่จอดรถอะค่ะค่ะเดี๋ยวไปทักทายหน่อย
สวัสดีครับ Um, สวย Don, oh, I forgot. วันนี้
เดี๋ยววันนี้อากาศดี
อากาศดี Today, uh, วันนี้ I build รถบ้าน
ที่เก็บรถ
ที่เก็บรถ
เยอะค่ะ ถ้ายังจำตรงไหนจุดนี้ได้นะคะ ปกติก็จะเต็มไปด้วยขยะค่ะ ตอนนี้แฟนซื้อเม็ดหญ้ามาปลูกค่ะ มีแต่ความเขียวขจีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนครัวเล็กๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรมั่งค่ะ เห็นอะไรไหมคะ ต้นพริกค่ะ มีลูกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ใบก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นลงค่ะ ตรงนี้ก็จะมีปลูกผักชีกับผักชีลาวด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกฟิวเจอร์ค่ะ พริกอีกแล้วค่ะ <laughs> พริกเยอะ ตรงนั้นก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ ได้ยินเสียงนกแก้วไหมคะ <laughs> นกเยอะค่ะ นกป่าเยอะ แล้วถ้ามองไปไกลๆโน่นปกติก็จะเป็นป่านะคะ ตอนนี้แฟนก็ใช้รถไถเคลียร์ค่ะ โล่งดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอ่างน้ำไว้ให้สำหรับนกนะคะ นกป่าเยอะค่ะ บางทีก็มีจิงโจ้มาดื่มด้วย เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ ปกติก็เป็นแต่ป่าค่ะ แล้วค่ะหลังจากที่เคลียร์หญ้าออกนะคะ ก็จะโล่งดีมากเลยค่ะ แล้วเราสามารถมองเห็นตัววอลบีหรือว่าตัวจิงโจ้นะคะ มาเล็มหญ้ากินแถวนี้ค่ะ มีวันหนึ่งนะคะ เห็นกวางด้วยนะคะ ปกติกวางเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นบ่อยนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ มีเจ็ดตัว ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เห็นกวางค่ะ พอเคลียร์พื้นที่น่ะ มันก็จะเห็นสัตว์ป่าเยอะขึ้นค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระเล็กๆนะคะ แฟนก็ติดต่อคนมาขุดอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็รอรออยู่ค่ะ น้ำช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าได้สระใหญ่นี่จะดีมากเลยค่ะ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับสัตว์ป่าค่ะ โดยเฉพาะจิงโจ้ตัววอลบีเนี่ยเขาจะมาชอบดื่มน้ำตรงนี้ค่ะ ที่คุมไว้ตรงนี้ก็คือ camper ของเรานะคะ เวลาไม่ได้ไปเที่ยวเราก็จะเก็บไว้ตรงนี้ชั่วคราวค่ะ แทรกเตอร์ก็จะเก็บไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีเรือค่ะ เราสร้างโรงเก็บของถาวรค่ะ ค่ะช่วงนี้เราก็รอใบอนุญาตการสร้างบ้านจากทางราชการอยู่นะคะ เราจ้างเจ้าหน้าที่ส่งเรื่องให้ไปเมื่อหกเดือนที่แล้วค่ะ ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะมา update ให้ดูอีกทีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ